อันนี้วะ อืม ยอมยอมไป โทษหนักจะได้เป็นบอย <laughs> เฮ้ย ไอ้เป็นสาย speed นี่หว่าเพื่อนๆ เบสเท่าไหร่อ่ะ เบสร้อยห้า อืม ก็ลองดู กูบอกเลยก็ลองดู โทษหนักจะได้เป็นบอย ผมไม่แบนไอ้นี่นะ ผมรู้เลยว่าตัวไหนมันจะออกก่อน เชื่อป่ะ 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 ผมรู้ครับตัวไหนออกก่อน ตัวเร่งมันมีอยู่ตัวเดียวแหละ ไอ้ตัว speed มันนะมีปล่อยไปเลย เออ อ่า แล้วกูได้ออกก่อนเงี้ย แล้วกูท่านนี้ไง สตันได้สามตัวอยู่ นั่นไง นั่นไง กูบอกแล้ว กูบอกแล้วใช่ไหม หืม กูบอกแล้วใช่ไหม กูดูดเลย กูดูดเลย แล้วมึงก็ดูดมาดิ ดูดไปก็เท่านั้นแหละ เออ ดูดไปก็เท่านั้นแหละ ก็บอกแล้วไง ดูดไปแล้วเท่านั้นล่ะ ก็ลองใช้ skill โอ้โห ไม่ติด ได้แค่ตีธรรมดามันง่อยแล้ว ผมบอกแล้ว ไอ้ step พวกนี้ที่ร่ำเรียนมานี่ ผมผ่านมา ไม่รู้กี่สำนักแล้ว อืม ทุบแม่งเลย อืม กูทุบแม่งเลย อือ อือ <laughs> มึงห้าวเหรอ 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 อืม โทษ โทษหนักจะได้เป็นบอย โทษหนักจะได้เป็นบอย อืม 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 ไม่ยอมอีกเหรอ ไม่ยอมอีกเหรอ ไม่ยอม ไอ้นี่มันใจแข็งเกิน ไอ้นี่มันใจแข็งเกิน แล้วกูดูดตัวขวาไง อืม ไม่ดูดสักทีกูดูดให้ ไม่ดูดสักทีกูดูดให้ อืม หมดเกต ตีธรรมดาไป ตึงๆ เออ ก็บอกให้ตีแต่แรกไม่ตีไง อือ อือ น่าจะใส่สะอาดแล้ว เอ้ย มาไงวะ แต่กูมีฟีดไง อือ ตะเข็บกิน น้องชาย ฮ่า เออ ฮ่า โทษทีนะ พอดีคนไทยมันตึงกว่าน้องชาย อืม ขอไปแล้วกันสามเงินวันนี้ ใครไปเนี่ยดาวทองวะ ผู้พิชิตหนึ่ง เอาไปเถอะดาวทองเออ มีอะไรบ้างที่ยังไม่ซื้ออันนี้ปะ สามสิบไหม เออผมก็จะได้เปิดแสงมืดตัวหนึ่งละ นี่ล่าสุดไม่เอาปีก ปีกอารีโนอารีนาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพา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  เฮ้ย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  เฮ้ย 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 เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ย สุดยอด สุดยอด ผมไปดูแชทก่อน ใช่เหรอเห็นยังไงวะ ขี้แสง จีแฟนลูกรัก แย่งกูเสียงแตก เย็ดใบเดียวผ่าไงครับพี่ชาย แล้วใบเดียวผ่าไงพี่ชาย โอ้โห ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะขอบคุณบีเบิลนะฮะ ที่อวยพรให้ครับ มาเฉยเลย มาเฉยเลยครับแนวหนึ่งหนึ่งศูนย์ ใบเดียวผ่าเฉย อะไรวะเนี่ย เฮียกูกูกูผ่าเฉย อะไรวะ มันเก่งไหมวะเนี่ย ขอบคุณครับ ตั้งเลยตั้งบ้านเลย กูบ้านกี่วันเนี่ยทำไมกูมีแสงมืดสองตัวเนี่ย สิบเจ็ดวัน อืม <laughs> มีคนแซวสิบเจ็ดวันสองตัว <laughs> <laughs> โอเค อะไรวะ คือแม่งบทจะออกก็ออกอะเพื่อนๆกูงงเลย บ้านสิบเจ็ดวัน สองแสงมืดวะ นะครับ โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ ดวงดีก่อน เฉย เออ ทำเป็นเล่นไว้นะเพื่อนๆ ดวงไม่เข้าใครออกใครนะครับ บ้านสิบเจ็ดวัน เดี๋ยวตัดคลิปเดี๋ยวนี้เลย ตัดคลิปใน YouTube ได้ไง มากระดวงจริงนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ กดบันทึกวิดีโอเลย